สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมกลับมาอยู่ที่ UD TOWN อีกแล้วนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมพามาเดินเล่น UD TOWN นะครับ แล้วก็บอกว่า ที่ UD TOWN จะมีงาน น้องหมาใช่ไหม Pet Garden อะไรสักอย่างนี่แหละวันนี้เลยพามาดูครับวันนั้นมารู้สึกยังไม่เปิด วันนี้เปิดแล้วเดี๋ยวพาดูบรรยากาศวันนี้จะพามาดูบรรยากาศของงาน อย่างเดียวนะครับ <laughs> วันนั้นพาไปดูของกินละ ไปดูกันว่าวันนี้ ที่งาน ของ ที่ UD มีสัตว์อะไรน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับด้านหน้าทางเข้า ที่วันก่อนพามาดูวันนี้ เปิดแล้วครับ
ก็ตรงหูด้วย
ไม่รู้มีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับงาน
หูตัวเล็กๆ น้องคนไหน
อะไร
ติดตามติดตามหูตัวเล็กเนี่ยนะครับก็ลอง
Pet Garden ครั้งที่ 5 นะครับ 29 มีนาถึง 7 เมษายน
ปลานะครับ
ไปดูดีกว่าว่าด้านในมีงานอะไรบ้างมีอะไรมาโชว์บ้างนะครับ
ไข่สายพันธุ์ต่างๆมีสัตว์เลี้ยงสัตว์แปลกด้วยนะครับมีอีกัวน่านะครับ
ตอนนี้ยัง
ส่วนที่นั่งคุยอยู่ตรงนี้
หาสัตว์ไม่เจอ ด้านหน้านี้จะเป็นขายของ
เลยครับผม
ที่ระลึกนะครับของชำร่วย
เดี๋ยวธรรมดามากเลย โอ้โห
ทั่วๆไป
ทางฝั่งนี้ก็เป็นกลุ่ม นกบินอิสระอุดรนะครับเข้าไปดูได้ทาง Facebook Fanpage นะครับเมื่อวานนี้พี่ๆเขาพามาเดินแบบกันนะครับก็จะมีนกสายพันธุ์ต่างๆนะครับ
ได้ยินเสียง พิธีกรจัดงานอยู่ด้านในนะครับน่าจะอยู่อี กซอยหนึ่ง ซอยนี้ยังไม่มีสัตว์ครับ <laughs> ซอยนี้ยังไม่มีสัตว์
เดินแบบสามารถติดตามภาพถ่ายสวยๆนะครับที่เราลงเอาไว้ได้ผ่านทาง Facebook Fanpage UD TOWN ได้เลยนะครับตอนนี้
น่าจะอยู่อีกซอย หนึ่ง
ก่อนที่เราจะไปคุยกับคุณหมอนะครับตอนนี้เรียนเชิญนะฮะได้ยินเสียงผมแล้วนี่นะครับเดินเข้ามาตรงนี้ได้เลยเพราะว่านานๆทีผมจะ
อ่ะเดี๋ยวไปดู ฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนี้มีต้นไม้ครับก็อย่างว่าล่ะ
ปรากฏตัวให้ทุกท่านได้เห็น
Pet and Garden ด้านนี้จะเป็นสวน
กันนะฮะ ก็ มาเจอกันหน่อย
ใช่ฝั่งนี้จะมี
นอกจากจะเจอผมแล้วผมมีของรางวัลมาแจกด้วยนะครับทีมงานมา
สวนนะครับ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นแพทเป็นสัตว์เลี้ยง
วันนี้ใครที่มี รูปสัตว์เลี้ยงนะครับรูปสัตว์เลี้ยงเป็นสุนัขก็ได้เป็นแมวก็ได้นะครับเป็นอะไรก็ตามแต่ ขอให้เป็นสัตว์เลี้ยงวันนี้ผมมีกระเป๋าผ้านะครับ
เป็น
รักโลกร้อนนะครับจากนี่เลย
ไม้ เหมือนบอนไซเลย
UD TOWN Pet and Garden มาแจกกันด้วยนะครับ เป็น limited edition ครับทำขึ้นแค่70ใบเท่านั้นนะครับ70ใบเท่านั้น
อันนี้เป็น ตะบองเพชรเล็กครับเป็นเดี๋ยวนี้วัยรุ่นชอบเลี้ยงนะ
แต่วันนี้เอามา
เป็น ต้นไม้ประดับ
เอาวันนี้มาแจก5ใบนะครับหลายท่านจะบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงทำ70ใบอ๋อพอดีทีมงานเราแรงกดพอดีนะฮะเราทำได้แค่นี้จริง
ที่โต๊ะทำงาน เนี่ย เขาเรียกว่าแคคตัส
มาเชิญครับผมถ้ามีเอามาโชว์เลยครับเอามาโชว์เลยมีน้องหมาโอเค
ก็มีขาย <coughs> ต้นกล้าแล้วก็มีพวกปุ๋ยด้วยนะครับเป็น
น้องลงหยกนะครับ
พวกวงจร
ผมจะแจกนะ
จะเป็น
ผมขอยืนข้างๆน้องลงหยก5 คนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ออกแนว
คนนะ
ไม้ประดับนะครับ
คนนะ มีคุณ
มีทั้งสองข้างเลยครับตรงนี้ก็เป็นแคคตัสเหมือนกัน ราคาไม่แพงนะครับ ต้นเล็กๆนี้35 บาท
ไม่ต้องไปยืนนะลูก
อันนี้ก็เป็นไม้มงคลครับ ฝั่งนี้จะเป็นไม้มงคล ไม้มงคล อันนี้ต้นเขียนว่าต้นกวนอิม ต้นไผ่ด้วยนะครับ ต้นเศรษฐีต้นหน้าบัวต้น ตามชื่อครับติดไว้ชื่อมีแต่ชื่อมงคลทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็นซอยนี้จะเป็นงาน สวนนะครับเกี่ยวกับต้นไม้
นะครับเพราะว่าถ้าคุณเผลอผม ใช่นะ ทางฝั่งนู้นครับ ตอนนี้กำลังเดินเล่นอยู่น้องส้มเชิญมานั่งตรงนี้เพราะว่า เราไปดูกัน คุณหมอก็จะมีเรียกว่าเป็น
นะครับตอนนี้นะครับผมก็เดินมาที่
จะถามคุณหมอแล้วนะครับ
ซอยที่เป็นงานแพทละงานสัตว์เลี้ยง
วันนี้เนี่ยเราจะพูดคุยถึงเรื่องราวของ
ไปดูกันดีกว่าว่า
ผิวหนังนะครับหรือว่าที่เรียกว่า
มีน้องๆอะไรมาโชว์บ้างนะครับ
skin disease ใช่ไหมฮะคุณหมอ
ขออนุญาตบอกครับ
ให้เลยครับสบายมากครับ
ทางฝั่ง
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ
นี้ก็จะเป็นเวทีนะครับที่เพื่อนๆได้ยินเสียง
ขณะที่เราพูดคุยกันอยู่เห็นว่าจะมีถ่ายไลฟ์สดใช่ไหมฮะผมเชิญนะเดี๋ยว
ของทางเวทีนะครับ
คุณผู้ชมทางบ้านจะไม่ทันนะครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
คือข้อมูลดีๆแบบนี้ก็
ว่าเป็นทางนี้ละกันเนาะเพราะว่า
นะคะ
ครับผม
ทางนี้เสียงดัง
แต่ว่าคุณจะได้ข้อมูลที่เต็มอรรถรสถ้าคุณมาที่ UD TOWN ของเรา
ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเสียงเวทีดัง
ขออนุญาตจัดแจงนิดนึงนะฮะเดี๋ยว
ถูกต้องครับ
ดูภาพไป
วันนี้จะพูดคุยถึงเรื่องของ
แทนละกันเนาะ
โรคผิวหนังของสุนัข
แล้วก็แมวใช่ไหมคุณหมอ
ครับผม
จะเป็นโรคที่เกิดได้บ่อยๆครับแล้วก็หลายๆบ้านก็จะมีปัญหา
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็โดยเฉพาะในแมวเนี่ยจะเป็นเชื้อราแบคทีเรียครับแล้วก็จะอยู่ที่ตัวน้องไปเรื่อยๆครับ แต่ว่ามันก็จะมีวิธีการจัดการที่มันแตกต่างกันออกไปในแต่ละเคสนะครับ
ค่ะ
จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องซีเรียสมากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ cosmetic ความสวยงามมากกว่า
ค่ะ
ก็มีสัตว์
ครับผมเดี๋ยว
หลายประเภทนะครับ ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็มี
ความเข้าใจของคนเลี้ยงครับคุณหมอ
น้องหมูน้อยนะครับเต่าอันนี้ก็เป็น
ความเข้าใจของคนเลี้ยงว่าโรคผิวหนังของหมาและแมวเนี่ย
กระต่าย ตัวผู้กับเต่านะครับ
มายังไงแบบไหน
โอ้ยอันนี้
แรกสุดเลยครับ
เด็กโซนก็เซลล์ด้วย
90% ของโรคผิวหนังคือโรคติดเชื้อนะครับ
น่าจะขายนะ
มันจะมีแค่ประมาณ 10% เท่านั้นที่เกิดจากภูมิแพ้
มีป้อนแครอทกระต่ายนะครับ เด็กๆชอบ
แต่ว่าเท่าที่ผม
ทางนี้ก็เป็น
เวลาที่เข้ามาโรงพยาบาล
แกสบี้
ผิวที่แพ้ ก็ตรวจ
ไหนล่ะ
เราก็จะแพ้
ตัวเล็กมาก
แต่ว่าพอตรวจไปปุ๊บเราก็จะเจอว่าจริงๆแล้วมันคือการติดเชื้อเราก็ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุครับว่าเชื้อตัวนั้นเป็นเชื้ออะไรเป็นแบคทีเรียไหมเป็นเชื้อราไหมหรือว่าเป็นเชื้อ
ฝั่งด้านข้างก็มีของ มาขายนะครับพวก
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเชื้อที่น้อง
ของสัตว์เลี้ยงพวก กรงนะครับ
เกิดจากมาจากอะไรคะโดยปัจจัยเช่นมาจากน้ำมาจากฝุ่นหรือเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
ที่นอน กระเป๋า แล้วก็ อะไรนี่โมซาอิก
หลายอย่างเลยนะครับที่เป็นไม่ว่าจะเป็น อันแรกก่อนคือพันธุกรรม
สัตว์ตระกูล
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสายพันธุ์ของเด็กๆ
กระรอก ที่ตัวเล็กๆดู
แต่ละ สายพันธุ์จะมีโรคทางพันธุ์เกิดกับผิวแตกต่างกันออกไป
น้องสบายมาก ท่านี้
นะครับเราก็มาก่อนพันธุกรรมที่ยังไง
ส่วนน้องตัวนี้หลับปุ๋ยอยู่
ไม่ว่าเราจะเลี้ยงสายพันธุ์ไหนเราต้องศึกษา ครับว่า
ตัวเล็กดีครับ
ภาวะความเสี่ยงในการเป็นโรคผิวหนังสูงขนาด อันที่สองก็คือเรื่องของการติดเชื้อจากสภาพแวดล้อม
ครับก็ ร้านแล้วก็ร้านที่เข้าร่วมงานก็เข้าโครงการ
ก็ติดเชื้อผ่านทาง ทีวี ทางใบหน้า
ของรัฐบาลด้วยนะครับ
การไปทาง การ
นี่จะเป็นนกนะครับ
แวดล้อม ตัวของ
ต่อไปนี่นกแก้ว
พวกเนี้ยก็มีเหมือนกัน
แก้ว
เมื่อกี้เห็นคุณหมอบอกว่า
ติดไป250เอง
ปกติอาหารนะครับก็จะมี
อันนี้เม่นใช่ไหม จะติดว่านกแก้ว
ถ้าอย่าง
<laughs> ติดบ่อยจะรู้ว่านกแก้ว
บ่อยเกินไปเวลาที่เขาจะแบบว่าเพิ่มเกิดการแพ้ขึ้นมา จริงๆไม่ควรน้อยกว่าตรงว่าจะมีเนื้อไก่นะครับ
อันนี้ตัวโตเต็มวัยหรือยังหรือยังเป็น
สามารถ
ยังครับ
เด็กอยู่
แต่ยากนิดนึงเกี่ยวกับแพ้อาหารในแต่ละ
ขายเป็นตัวเหรอครับตัวละเท่าไหร่
ใช่ครับตัวละ500
ตัวละ500หลับปุ๋ยเลย อันนี้ก็จะเป็น กระบองเพชรจะมีเยอะมากเลยนะครับ
ตอนแรกก็ ก็
พามาดูต่อด้านนี้จะเป็น
ครับก็เป็นหน้าที่ของเราว่า
ไก่ครับร้านนี้จะเป็นร้านที่มีไก่
เราจะยื้อ ไก่ ให้คุยกับน้อง
ติดว่าจองแล้วด้วยนะ
หลักๆก็เจอ พวกแบคทีเรีย
นี่ไก่ฟ้าครับไก่ฟ้า
ยีสต์แล้วก็แบคทีเรีย ไม่ว่าอะไร
ไก่
แต่ว่า คือเขา
อันนี้ไก่โปแลนด์
ก็คือธรรมชาติ
ไก่บาม่า ตัวใหญ่มากใหญ่กว่าหมาอยู่บ้านอีก
ตัวของที่เลื้อนก็จะเป็นตัว ก็จะเป็นในกลุ่มของปรสิต
อันนี้ไก่แจ้ญี่ปุ่น
ครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง อันนี้คือเนื้อ ครับ ถ้าเป็นที่เลื้อน ตัวนี้เนี่ย
ไก่ก็ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงได้นะครับเพราะว่าไก่ก็มีความสวยงามเหมือนกันไม่จำเป็นต้องเป็นไก่ต้องเป็นสัตว์เศรษฐกิจเสมอไปเนาะ ไก่แต่ละตัว
เอาเป็นแผลเยอะแยะ คือผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับเชื้อราเชื้อโรคอะไรหรือเปล่า ก็อาจจะมีส่วนนะครับ
ตัวใหญ่มากครับ
โดยหลักๆก็ถ้าเป็นตัวของที่เลี้ยงเสียก็จะเป็นพันธุกรรมครับ ก็เขาก็แนะนำว่าถ้าจะจัดการเรื่องความเสี่ยงก็จะของที่เลี้ยงเสีย เพื่อความถูกต้องแต่ว่าถ้าที่เลี้ยงเสีย
อันนี้ตระกูลไก่จริงครับ
ที่เลี้ยงไม่เสียปกติเหมือนกัน ถ้าเป็นการเปลี่ยนเป็นโรคทางท่อน้ำ ครับเราก็จะแนะนำว่าก็
มีไก่แจ้ไทยด้วยนะ
และใน
อันนี้ไก่งวงครับแต่น่าจะยังเป็นตัวเล็กอยู่
ถ้าเป็นตัวของที่เลี้ยงแห้ง ก็
เลี้ยงไก่ก็ต้องทนกลิ่น เหม็นนิดนึงเนาะ ไก่แจ้ไทย
ได้ แค่เข้าไปถ่ายรูปกับน้องแล้วก็ ครับ
อาการแรกของการเป็นเชื้อราที่มีน้องหมาจะเกาแบบนี้
ไม่มีเลย
นี่แหละครับไก่งวงแท้
แต่ว่า ทั่วไปก็จะเข้าไปด้วยอาการคันก่อนแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรให้เห็นน้องแล้วคัน
ตัวใหญ่มาก
อ่ะถ้าตอนนี้น้องหมารู้สึก
นึกว่า นกยูง
คันหรือว่าเกา
คุณสังเกตได้เลยนะ
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้อาการแรกถ้าอาการที่แบบเข้าไปใหญ่
มีเป็ดด้วยนะครับนึกว่ามีแต่ไก่
จะบิดเป็นกลุ่มออก
มีเป็ดด้วย
เวลาลูบ
อันนี้ไข่มันเหรอครับนะ
พอลูบหลังเสร็จปุ๊บเนี่ยเจ้าของก็ต้อง
ใช่ครับ มีไข่มันด้วย อันนี้มันเพิ่งฟักเหรอครับหรือยังไง
ครับนั่นคือ
เพิ่งออกมาใช่ไหม
อ๋อ
ไข่ใหญ่มันหลาด
ตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นโรค
เป็ด
ในเคสที่เราจะตรวจ คือตัดก่อน
นี่เป็นกุ้งครับมีกุ้ง
เพราะ ตัวลายหรือตัวหมา
น่าจะกุ้ง crayfish หรือเปล่าตัวเล็กๆอยู่ในนี้ครับ
แต่ถ้า เป็นปลาในเรื่องของสัตว์ครับก็จะพยายาม
ให้ตก เล่น ใครชอบตกกุ้ง
เขาไม่
เลยจะตกปลาช้อนไม่ใช่ตกสิต้องเป็นช้อนปลา
เยอะ
ตรงนี้ก็มีครับ
เราเคยเห็น
ปลาทอง
โซเชียลใช่ไหมคะที่แบบว่า
เล็กๆนี้
โรคจากฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านปลาครับฝั่งนี้ เป็นร้านปลาสวยงาม
จริงๆแล้วการจับฟันเนี่ยไม่ใช่เรื่อง
มีขายต้นไม้น้ำด้วยนั้นเอาไว้ใส่ในตู้ปลา
ส่วนใหญ่การจับฟันเนี่ยเราทำเพื่อ
นี่ครับก็มีบ่อปลาอะไรนะครับปลาลายชมพู ปลาลายเลมอน ปลาสวยงาม
แล้วก็เราจะ ครับแต่ว่าในอนาคตคิดว่าก็จะมีแบบ
ปลาทองหัวมน
ต้องวางยาสลบ
นี่ไงกุ้งเคฟิช ตัวละ60 บาทครับ
ในโซเชียลไงส่วนตัว
อันนี้ก็ปลาทองเหมือนกันตัวละ20 บาท ใครที่ชอบ การเลี้ยงปลาก็ มาดูได้ครับแน่มีเต่าด้วย เต่าตะภาพเต่านะครับ
อันนี้จริง
นะครับเต่าญี่ปุ่น
เป็นเรื่องของความรู้สึก
นี้ นึกว่าของเล่นอันนี้งู
บางเคสคืออย่างโดยเฉพาะในแมวครับ
เหลือม เหมือนกับที่ผมเคยพาไปดูอยู่ที่
ไปแล้วเนี่ยทำให้ปวด
น้ำพองขอนแก่นนะครับ
เพราะว่าเขาไม่ชินพอเขาไม่ชินเนี่ยเขาจะ
แต่นี่เป็นตัวสีทอง
เริ่มความรู้สึก
ตัวใหญ่มากนะครับก็มีบริการให้ถ่ายรูปกับงู อันนี้เป็น ปลาคาร์ฟครับ
หลายเคสก็
ปลาคาร์ฟนี่จะกินนม
ไม่ สามารถ
อันนี้เป็นร้านขายน้องเหมียว
ตอนแรกมันคือมันนอนในกระบะทรายแล้วมันก็กินน้ำแล้วมันก็นอนน้ำแล้วก็นอนกินน้ำแล้วก็นอนนั่นแหละ
ไม่แซ่บไม่แซ่บค่ะแม่มา
ใครเป็นทาสแมวก็
ส่วนใหญ่จะมากกว่า แต่มากกว่า
น่าจะชอบ
ใน จะเจอกับ ออกจะ ออกเป็น อ๋อ แล้วก็ พวก
นะครับ
สติ๊ก จะเป็นสติ๊กพวกนี้ก็จะห่วง
นะครับแล้วก็มีสัตว์ เลื้อยคลานด้วย
สี
อันนี้ไก่ป่า
ไม่ไหวครับของ
นกแก้วเลยน่าจะนกแก้ว พันธุ์อะไรไม่รู้
ที่ทางของโรงพยาบาลเองห้องตัดขนนะครับเราให้เจ้าของนั่งมองได้ตลอด
ก็จะ
ทุกขั้นตอนการตัด
อันนี้จะเป็นสัตว์
ครับก็จะได้ชีวิต
เลื้อยคลาน ตัวเล็กๆนะครับ
ให้ตัวน้อง
อ๋อมีแมงป่องด้วย
ใช่เพราะเขาก็เห็นเจ้าของตลอด
แล้ว
แมงป่องทารันทูล่าครับตัวละ1,800
เวลาที่ เขาเรียกว่าอะไรสุนัขเข้าไปทำการตัดขนเนี่ยคุณหมอ สุนัขมีแบบขัดเกิดอะไรไหมฮะ
มาดูกัน
หรือว่า
มีส่วน
ใกล้ๆกับเวทีนะครับด้านนี้ก็
วิธีรีแลกซ์น้องก่อนที่จะทำการตัดขนไหมคะ
มีร้าน
ในห้องเราจะมี
น้องหมา
เขาเรียกว่า
นี่จะเป็นน้องหมาครับ
เป็นฮอร์โมน
ค่ะอ๋อ
ในห้องเนี้ยห้องตัดขนเปิดกลิ่นของฮอร์โมนนะครับมันจะเป็นกลิ่นเฉพาะ ในทั้งในสุนัขและก็ในแมวพอเขาได้กลิ่นฮอร์โมนตัวเนี้ยเขาจะรู้สึก
ค่ะ
relax มากขึ้น
ช่วงเขาติดสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเขาหายไปเลยแต่ผมก็ไม่กลับมาครับ
อ๋ออันนี้แต่เขากลับมา
ค่ะ
ก็หายไปเลย
หายไปเลยครับคุณหมอ
คุณทำไมไม่ตาม
อะไรนะฮะ
ทำไมคุณไม่ตามน้องกลับมา
ผมตามแล้วไม่เจอฮะ
จาก
จริง
นะครับแรกมาจากการติดเชื้อก่อน ครับแยกเป็นสองประเด็นคือติดเชื้อ
ค่ะ
กับอุบิเหตุนะครับก็คือการโดนกระแทก
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีแผล ในช่องตา
ครับสำหรับบรรยากาศของทั้งหมดของงาน
ความดันตา
Pet and Garden นะครับ ครั้งที่ 5 ของงานของ UD TOWN นะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะมาดูสัตว์น่ารักน่ารักก็มาดูกันได้นะครับ
วันนี้อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะมีตัวของ
มีจำหน่ายด้วยแล้วก็มีโชว์ด้วยนะครับ
ร่องก่อน
รวมไปถึงทางสวน
ครับก็ ได้เข็มออก
ก็มีการโชว์
ก็จะมี ร่องขน
ต้นไม้นะครับต่างๆ
รูป
มาเลือกซื้อเลือกหาดูได้นะครับ
รวมถึงตัวของสองร่อง
อยู่ที่ศูนย์การค้า UD TOWN จังหวัดอุดรธานีนะครับ
รู ปีกของช่องหู พวกนี้ก็คือ
29 ถึง 7 เมษายนนี้นะครับ
ของแมว
น่าจะเป็นช่วงเย็นๆนี่แหละเนาะกลางวันคงจะร้อนน่าจะมาช่วงเย็นอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้พามาดูแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ
ตัวของเบเกอรี่
ช่องนายตี๋ 4 ตาเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ
ก็ เรา
ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับใกล้
มีหลายที่ ครับแต่ว่าเบเกอรี่ของเราเนี่ย
เทศกาลสงกรานต์ละ ยังไงก็
ผมแล้วก็ทีมคุณหมอครับ
ดูแลสุขภาพร่างกายดีๆด้วยนะครับช่วงนี้อากาศร้อนด้วยไปแล้วนะครับสวัสดีคร
ก็เป็นคนพิสูจน์ ตัวนี้
แต่ผมยอมรับเลยว่าผมเนี่ย
ับ